การเป็นแชมป์ที่ว่ายาก การรักษาแชมป์นั้นยากยิ่งกว่าครับ สวัสดีครับโค้ชกวางทีม 43O ครับ กลับมาพบกันอีกแล้วครับ กับการประชุมประจำสัปดาห์ของทีม 43O ครับโค้ชกวางจะพาไปชมบรรยากาศในการประชุมในรอบสัปดาห์นี้ครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างครับ
แต่ฉันรู้ต้องผ่านพ้นไปเส้นชัยอยู่รอตรงนั้น ก็พร้อมที่จะเริ่มใหม่เพราะฉันมีความฝัน กี่ครั้งที่ฉันมืดมนหนทางแต่ไฟความฝันยังโชนอยู่ แรงกายจะทุ่มเทลงไป และเติมแรงใจให้แก่กัน เพื่อวันพรุ่งนี้ ที่เราจะไปถึงเส้นชัย ก้าวไปสู่ฝัน ถึงวันที่เราทุกคนภูมิใจ ร่วมกันก่อกำเนิดอนาคตช่วยกันจุดประกายที่ยิ่งใหญ่ แต่ละหนึ่งดวงใจ ร้อยรวมกันเป็นหนึ่งเดียว แม้ไม่พิเศษเหนือใคร ฉันสู้จนสุดใจ ก็รู้พรุ่งนี้ที่อยู่ไม่ไกลจะไปจนถึงยังปลายทาง แรงกายจะทุ่มเทลงไป และเติมแรงใจให้แก่กัน
การเป็นแชมป์ที่ว่ายาก การรักษาแชมป์ยากยิ่งกว่าครับ น้องปุ้ยครับ
ค่ะ
สัปดาห์ที่2ติดต่อกันแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็พยายามที่สุดค่ะ จนวินาทีสุดท้ายค่ะ ถึงปิดมาได้ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ
โอ้ โห ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับน้องปุ้ยด้วยครับ เป็นแชมป์2สัปดาห์ติดต่อกันแล้ว เวอร์วังเป๊ะเวอร์มาก โอ้โห
จะพยายามรักษาแชมป์ค่ะ
โอเคครับ
แต่ละหนึ่งดวงใจ ร้อยรวมกันเป็นหนึ่งเดียว
ครับพิธีกรพร้อมไหมครับวันนี้ โอเคครับแล้วเจอกันครับ
คติพจน์ในการทำงานของท่าน ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ ขอเรียนเชิญพบกับคุณนภัสวรรณงามพร้อมค่ะ
สมัครตัวแทน 43O ทุกท่าน สวัสดีตอนเช้าค่ะ ดิฉันนางสาวนภัสวรรณงามพร้อมก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งอีกครั้งหนึ่งที่ขึ้นมาบนเวที ว่าความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เกิดจากความสำเร็จเล็กๆมารวมกันก็ขอเปิดประชุมค่ะ
ใจให้ล้อมรวมเกิดเป็นแรงพลัง เกิดจากหนึ่งกำลังเรียวแรง
ก็เป็นพี่สาวที่แสนดีขนาดนี้เนาะ
ก็เลยบอกว่าเออจะพยายามก็ขาด100,000 กว่าบาทนี่แหละเผื่อปุ๊บมีคนโอ้ยพี่อยากซื้อประกันจักล้านนะโหมึงยกครัวเลย
ด้วยมือของเรา เป็นตำนานที่จะไม่มีวันตาย เรามาไกลกว่าใครทุกคน
ตอนนี้กำลังรัน SB ของกลุ่มเครือครับ
มันหมายสื่อตรง ให้คนได้เห็นไปนานเท่านาน
เข้าสู่อาชีพโดยการชักชวนของคุณพนาพลสุระไพฑูรย์ผู้จัดการหน่วยชุมทอง 24K 168 คติพจน์รู้หน้าที่มีวินัยเข้าใจงาน ขอเรียนเชิญพบกับคุณอนุสรากูตันค่ะ
ต่อให้เมาแค่ไหน เราก็ต้องฝืนไว้เป็นค่ะกับการคุยขอปิดประชุมค่ะ
ของเรา สู่ความยิ่งใหญ่ อีกปีของเรา เติบโตยิ่งใหญ่ ด้วยมือของเรา
ก็จบไปแล้วครับกับการประชุมในรอบประจำสัปดาห์นี้ครับ สัปดาห์หน้าเจอกันใหม่ครับในรอบการประชุมวันที่ 8 สิงหาคมครับ แล้วเจอกันครับโค้ชกวางสวัสดีครับ บ๊ายบาย